มาแล้วนะครับสินค้าตัวที่ขายดีที่สุดของทางร้านคือตัวปาเก้ไม้สัก 4 นิ้วยาว 60 เซนนะครับของขาดตลาดไปนานมากเพราะว่ามาทีไรก็หมดตลอดนะครับวันนี้สั่งเพิ่มมาอีกประมาณ 1,000 ตารางเมตรอันนี้ยังของยังมาไม่ครบนะเรามาถึงเราก็ต้องมาคัดให้ลูกค้าก่อนครับเพื่อที่เราจะได้แบบว่า ไปส่งเนี่ยลูกค้าจะได้รับสินค้าที่สวยงามครับตัวไหนไม่ดีคัดออกหมดเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเลยนะครับ4 นิ้ว60 เซนนะครับลูกค้าเนี่ยชื่นชอบกันมากนะครับช่างก็รู้ว่าตัวนี้ไปส่งงานทำงานผ่านแน่นอนเพราะสวยทุกแผ่นนะครับคัดเกรดครับตัวไม้อายุแต่ 25 ปีขึ้นไปทำรางลิ้นรอบตัวอบแห้งเรียบร้อยแล้วเห็นข้างหลังผมนี่คือยังต้องไปคัดเพิ่มอีกนะครับจะได้แบบนี้นะครับหลังจากคัดเสร็จนะครับสวยงามทุกแผ่นนะครับให้ดูเลยฮะลายไม้ขึ้นสวยงามนะครับเป็นไม้สักทองนะฮะแล้วก็อบแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าสนใจต้องรีบด่วนหน่อยเพราะว่าตัวนี้หมดเร็วแน่นอนนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ชิตวาค้าไม้นะครับผมติดต่อผมคุณยุทธ 0984414224 นะครับหรือว่าทางไลน์ครับ @stwwood นะครับผมคุณยุทธยินดีบริการร้านอยู่บางใหญ่ครับเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ